นี้มาดูงานตัวเรือทีเมนนะครับบำบัดน้ำเสียนะครับ ส่วนตรงนี้คือหน้าตาตัวแอปที่เราทำกันนะครับ ก็คือมี manual นะครับ บังคับเรือนะครับ บนบนล่างซ้ายขวานะครับ แล้วมีเก็บค่าเซ็นเซอร์นะครับ ก็คือจะเก็บค่าตัว pH กับ ดี โอ นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของนี้หน้า automatic นะครับ เพื่อที่ใช้ปัก map เพื่อให้เรือวิ่งอัตโนมัตินะครับ แต่อันนี้ก็คือเราสร้างหน้าไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ mark จุดปัก map ในเฉพาะพื้นที่ที่เราจะ test นะครับ แล้วก็มี monitoring หน้านี้นะครับ ใช้สำหรับแสดงค่า pH ดี โอ แล้วก็ตัว อี เอ็ม นะครับ ก็คือตัวจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็หน้านี้นะครับเป็นหน้า survey ก็คือหน้าสำหรับเก็บค่านะจะมี list ค่าขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำการกดเก็บค่ามาจากตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะมีหน้า setting นะครับ ว่าเราจะสั่งเติมตัวจุลินทรีย์แล้วก็ปั่นออกซิเจนที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะเป็น dropdown นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มเข้ามาแล้วสามารถกด start แล้วก็ cancel ได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ที่เราทำการไปแล้วก็คือทำการ control ไปแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ เราจะลอง test ด้วยการมอเตอร์สองตัวนี้นะครับ ก็คือ ถ้าที่ลองต่อไปเนี่ยครับ ตัว driver จะมีเสียอยู่นะครับ ก็คืออันนี้มีตัวที่นำมาใหม่ก็คือใช้ได้หนึ่งตัว แล้วก็ทีนี้เราจะทำการ control ให้ดูนะครับ มอเตอร์ก็คือสองฝั่งนะครับ โอเค แล้วก็ทางนี้นะครับ เรากด เรากด ถอยหลังนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนไปทางเดียวกันนะครับ ถอยหลังนะครับ ซ้ายก็จะหมุนสวนกันแบบนี้นะครับ ส่วนเดินหน้าก็จะหมุนไปทางนี้ สังเกตมอเตอร์ตัวนี้มันยังไม่หมุนเพราะว่า driver มันเสียนะครับ โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือหมุนแบบนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะหมุนไปฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือหมุนทวนกัน อ่ะ อย่างนี้ นี่คือเดินหน้า นี้ถอยหลัง แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ โอเค ก็คือจะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเซนเซอร์ที่เราจะใช้นะครับ ก็คือจะเป็นเซนเซอร์ตัวอ่า pH กับ ดี โอ นะครับ ก็คือจะเป็นเซนเซอร์ สองตัวนี้นะครับ อันนี้คือเซนเซอร์ ดี โอ นะครับอันนี้เซนเซอร์ pH นะครับ แล้วก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ตัว Arduino Nano นะครับ อ่านค่ามาแล้วส่งให้ อี เอส พี เป็นสองหก แล้วก็ส่งค่าไป save นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเซนเซอร์ตัว จี พี เอส นะครับ ก็เดี๋ยวมันจะนำมาต่อกับตัว อี เอส พี นะครับ เพื่อทำการ คำนวณแล้วก็ทำในเรื่องของตัว auto ต่อไปนะครับ